มาดูกันค่ะว่าเงินเดือนของแต่ละคนเสียภาษีเท่าไหร่แล้วนะคะ อันนี้คิดจากกรณีที่ไม่มีลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมนะคะ เงินเดือนที่เริ่มเสียภาษีเลยก็คือ 26,000 ค่ะ ถ้าเรามีเงินเดือน 26,000 ขึ้นไปแล้วเราไม่มีลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเริ่มเสียภาษีแล้วค่ะ ถ้าเงินเดือน 30,000 ค่ะ ก็จะเสียภาษีอยู่ประมาณ 2,500 นะคะ เงินเดือน 50,000 ก็จะเสียภาษีอยู่ประมาณ 21,000 นะคะ 21,000 นี่เท่ากับครึ่งหนึ่งของเงินเดือน 1 เดือนใน 1 ปีเลยนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าเรามีเงินเดือนประมาณ 100,000 นะคะ ก็จะเสียภาษีอยู่ประมาณนี้เลยค่ะ 125,000 บาทค่ะ นี่เท่ากับเสียไป 1 เดือนเต็มๆของปีนั้นเลยนะคะ เราทำงาน 12 เดือนค่ะ แต่เราได้เงินจริงๆแค่ 11 เดือนเองนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้เพื่อลดหย่อนภาษีตรงนี้ค่ะ ก็คือการซื้อลดหย่อนภาษีเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการซื้อประกันชีวิตนะคะ ประกันบำนาญ RMF หรือ SSF นะคะ เพื่อลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมของตรงนี้เราได้ค่ะ ใกล้จะสิ้นปีแล้ว อย่าลืมหาซื้อลดหย่อนภาษีนะคะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราทำอะค่ะ ก็เป็นเงินเก็บของเราในอนาคตอยู่ดีนะคะ